เอาเลยครับกลับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่อง WannaGoal นะครับเจ้าพีครับศศลักษณ์ ไหประโคนครับลงประเดิมสนามนัดแรกครับให้กับต้นสังกัดอย่างชุนบุค ฮุนไดมอเตอร์ครับที่เปิดบ้านเอาชนะแทกู เอฟ ซี ไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับโดยที่เจ้าพีครับลงสนามเป็นตัวสำรองในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีที่เก้าสิบเอ็ด ลงมาแทนมินคิวซงครับกองกลางตัวรุกของทีมนะฮะ เวลาเพียงสี่นาทีของเจ้าพีครับก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับได้บอลเยอะนะฮะมีจังหวะประสานงานกับเพื่อนนะฮะมีจังหวะแทงบอลสวยๆให้เพื่อนได้หลุดไปถึงเส้นหลังก็มี นะครับก็ถึงแม้ว่าจะมีเวลาน้อยนะฮะแต่ก็ทำได้ดีเกินคาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนกันซะหน่อยนะครับสำหรับ K League นะ นะครับ K League เขามีสิบสองทีมนะครับทางด้านชุนบุกเนี่ยอยู่อันดับที่สองของตารางนะฮะเล่นไปเพียงแค่ยี่สิบนัดเท่านั้นเองนะครับมีสามสิบหกคะแนน นะครับตามผู้นำอย่างอุนซานฮุนได นะครับอยู่แปดคะแนนนะฮะแต่ว่าเล่นมากกว่าสามนัดครับถ้าเกิดเก็บสามนัดที่เหลือนะฮะก็ สามารถที่แซงเป็นผู้นำของตารางได้นะครับแล้วก็ ทีม ผู้มาเยือนนะฮะอย่างแทกูนะอยู่ในอันดับที่สี่นะครับเล่นไปยี่สิบสองนัดมีสามสิบสี่คะแนน นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูความคิดเห็นแฟนฟุตบอล ชาวเกาหลีนะครับ แอดไปรวบรวมมาบางส่วนนะครับในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับก็อาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะไม่เยอะด้วย ศศลักษณ์ด้วยเจ้าพีนะฮะลงสนามอาจจะไม่กี่นาทีนะครับอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากนะครับก็มีการพูดถึงกันบ้างนะครับก็เลยหยิบมาฝากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นแรกนะครับบอกว่า ศศลักษณ์ทำได้ดีจริงๆเหมาะกับการคัดเลือกแบบไม่มีเงื่อนไขสำหรับนัดต่อไป ความเห็นต่อไปครับบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับการเปิดตัวของศศลักษณ์ที่ชุนบุก ความเห็นต่อไปครับบอกว่าเป็นสี่นาทีที่ทำได้ดีเกินคาดความเร็วและทักษะเฉพาะตัวเหมือนจะอยู่ในระดับที่ดี ความเห็นต่อไปครับบอกว่าศศลักษณ์ต้องใช้เขาเป็นสิบเอ็ดตัวจริง ความเห็นต่อไปครับบอกว่าฉันรอคอยที่จะเห็นเขาในผู้เล่นตัวหลักของทีม ความเห็นต่อไปครับบอกว่าศศลักษณ์นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ความเห็นต่อไปครับบอกว่า แค่สี่นาทีในสนามนัดแรกที่เกาหลีทำผลงานได้ค่อนข้างดีฉันสนับสนุนการต่อสู้ของคุณ ความเห็นต่อไปครับบอกว่า ศศลักษณ์นะฮะแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามนะครับแล้วก็มีคำตอบว่าผ่าน แล้วก็มีแฟนฟุตบอลชาวเกาหลีครับมาตอบคำถามนี้นะฮะบอกว่า คนแทงทะลุช่องคือศศลักษณ์นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจนะครับก็น่าจะเป็นจังหวะที่ เป็นจังหวะแทงให้เพื่อนหลุดไปถึงเส้นหลังนะฮะจาก ริมเส้นด้านขวานะครับจังหวะนั้นก็ทำได้สวยมากนะครับหลุดไปถึงเส้นหลังแล้วก็เพื่อนเปิดตัดเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษแต่ว่าจังหวะสุดท้ายทำไม่ดีนะฮะยิงออกไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ความเห็นต่อไปครับบอกว่า เวลาสั้นเกินไปที่จะประเมินแต่ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีกว่าที่ฉันคาดไว้มากความเห็นต่อไปครับบอกว่าดูเหมือนว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในช่วงระยะเวลาสั้นๆฉันตั้งตารอแมตช์ถัดไป ความเห็นสุดท้ายครับบอกว่าฉันเห็นถึงสัญชาตญาณและเขาเก่งมาก นะครับก็เป็นความเห็นบางส่วนเนาะสำหรับเกมนัดแรกนัดเปิดตัวนะฮะสำหรับเจ้าพีครับศศลักษณ์ ไหประโคนนะก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับนักเตะไทยนะที่ไปเล่นในต่างแดนนะครับก็เดี๋ยวแอดจะ พยายามหาข้อมูลนะถ้ามีความอัปเดตก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะผิดพลาดประการใดกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับแมตช์นี้ของทางด้านเจ้าพียังไงบ้างนะฮะก็สามารถที่จะแสดงความเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ